นิกกี้ ณฉัตรเผยแล้ว ผู้หญิงที่เคยชอบมากที่สุดถึงขั้นจะไปรับ เรียกได้ว่าความสวยไม่เคยเปลี่ยนสำหรับสาวปุ้มปุ้ยพรรณทิพา ที่มีลูกหนึ่งแล้วความสวยของเธอไม่เคยเปลี่ยน เธอนั้นมีความสวยน่ารักมาตั้งแต่เด็กๆและไม่แปลกที่จะมีหนุ่มๆเข้ามาจีบ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรนักแสดง อารมณ์ดีชื่อดังสารภาพในช่อง YouTube ของเจ้าตัวนิกกี้ ณฉัตรว่าอดีตเคยชอบปุ้มปุ้ยมากๆ สมัยตั้งแต่ปุ้มปุ้ยเป็นพริตตี้รถถึงขั้นเคยทักหาจะไปรับด้วย ซึ่งบางช่วงในรายการของนิกกี้ได้พูดว่าคือจริงๆผมโคตรชอบปุ้ยเลยปุ้มปุ้ย ชอบจัดเลยเพราะเขาแบบว่าสวยแต่เด็กแต่เด็กน่ารักมากสวยกว่าใครเพื่อนเลยอะเอาง่ายๆพริตตี้ยืนอยู่10 กว่าคนอะเขาจะเด่นกว่าใครเลยตอนนั้น น่ารักมาก ทางด้านสาวปุ้มปุ้ยก็ได้บอกว่าใช่จำได้พอเจองานนั้นนี้ก็เลิกเป็นพริตตี้ไปแล้ว ตอนนั้นเป็นพริตตี้อยู่ประมาณ 2-3 งานปุ้มปุ้ยได้ถามทางด้านนิกกี้ว่าแล้วจริงไหมที่คุณทัก DM มานิกกี้ก็ได้บอกว่ายอมรับครับ ชอบครับสมัยก่อน ชอบมากครับ